ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้ EP ใหม่นะพี่นะของเข้ามาใหม่1ชุดนะครับก็ชอบชิ้นไหนสนใจตรงไหนยังไงก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผ่านไลน์แอดนี้เลยนะฮะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับวันนี้ก็จัดกันไปที่รายการ400 บาทเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกนะพี่นะชิ้นแรกนะครับ นี่ฮะ เป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะฮะ พระกำแพงหรือเปล่าฮะพระกำแพงหรือสุโขทัยนี่แหละไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่ะนี่ฮะตามนี้เลยนะครับเนื้อแห้งๆเก่าๆแบบนี้นะฮะ เอา400 บาทนะพี่นะเอา400 บาทนะฮะ อ่ะดูชอบจัดไปนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ ของนี้นะฮะเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของพ่อทานะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทานะฮะมองไม่เห็นด้านหลังนะพี่นะนี่ฮะเป็นเหรียญหล่อปกโพนะครับรุ่นแรกเนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนื้อนะฮะ แบบนี้เลย400 บาทนะพี่นะรายการนี้นะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นเหรียญหน้าเหรียญนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะฮะ องค์นี้เป็นทองแดงนะครับเนาะเป็นทองแดง ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะพี่นะสวยนะฮะคมมากเลยนะครับเนี่ย จัดไปครับนี่ฮะแบบนี้เลย คมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นนางพญานะฮะองค์นี้เป็น อะไรนะเข่าโค้งนะฮะพี่นะเข่าโค้งนะครับ เนี่ย แลสวยเลยนะพี่นะ แลสวยๆเลยนะครับลาเดิมๆเลยองค์นี้สวยมากนะฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะครับ อันนี้เข่าโค้งนะพี่นะอีกหนึ่งองค์เป็น สังกตินะครับเนาะอันนี้เป็นสังกตินะฮะ นี่ฮะ แห้งๆสวยๆเลยนะครับเนาะ จัดได้นะพี่400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้เป็น พิมพ์เหมือนเป็นพิมพ์พระประธานหลวงพ่อเนียมนะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเนื้อเขาเป็นตะกั่วนะพี่นะ เนื้อเป็นตะกั่วนะครับแล้วเก่านะพี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะครับ เนี่ยเก่าจนแบบสนิมแดงเขาเริ่มขึ้นแล้วอะนะฮะ เอาเป็นไม่ยัดที่แล้วกันเนาะพี่เนาะเอาไป400 บาทนี่แหละฮะไม่ยัดที่นะครับนะเก่าดีนะฮะ จัดไปนะครับดูชอบจัดได้นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับนี่ฮะ พระบูหนังนะฮะพระบูหนังนะครับวัดราชบูรณะนะฮะเนี่ย เก่ามากพี่นะครับองค์นี้เป็นชิ้นเงินนะฮะ ดูด้านหลังไปละดูด้านหน้านะครับเนาะ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเด้งๆเลยนะครับนี่ครับติดหน้าติดตาชัดมากฮะ นี่ครับ สองข้างคมไม่มีหักไม่มีซ่อมนะพี่นะตามนี้เลยนะครับขายตามสภาพนี้เลยนะฮะนี่ฮะ เอาไป400นะครับเนาะ400 บาทนะฮะน่าเก็บนะพี่นะภาพแบบนี้น่าเก็บ สวยเลยนะครับชิ้นต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระอะไรนะหูย่านนะฮะคาบอะไร อ๋อเหมือนแมงเขาอ๋อใยแมงมุมนะพี่นะใยแมงมุมเขาติดอยู่นะฮะองค์นี้เป็นพระหูยานนะครับเนาะพระหูยานนะครับ องค์นี้ก็ชิ้นเงินเหมือนกันนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับเนาะดูชอบจัดได้พี่400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ องค์นี้นะฮะมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นพระ ร่วงนะครับพระร่วงหลังลังปืนนะฮะองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นตะกั่วนะพี่นะเป็นตะกั่ว นะครับเนี่ย ส่องให้ดูกันเลยนะครับเนาะ เก่าดีพี่นะครับดูชอบจัดได้พี่400 บาทนะฮะ สวยๆเลย ชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เป็นหลวงปู่ศุกร์นะฮะหลวงปู่ศุกร์เนื้ออันนี้ก็น่าจะเป็นตะกั่วนะ เดี๋ยวนะผมส่องดูนิดนึง นี่ครับเป็นตะกั่วนะพี่นะ เก่ามากฮะแห้งๆเลย ข้างในแห้งๆเลยนะฮะเนี่ย หลวงปู่ศุกร์นะครับเนาะ ดูชอบจัดได้พี่400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะฮะองค์นี้นะครับเนาะนี่ครับ ได้มาแบบนี้เลยนะฮะสวยๆเลย เนื้อเป็นโลหะนะครับเนาะเนื้อเป็นโลหะนะพี่หนักนะฮะ หนักนะฮะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับเนาะเอาไปตามนี้แหละนะครับ400 บาทนะฮะ สวยมากพระสวยมาก จัดไปพี่400 บาทนะครับชิ้นต่อไป นะครับองค์นี้เป็นวัดพับนะฮะวัดพับ สมาธิวัดพับนะครับ เนื้อนะฮะดูเนื้อหากันก่อนนะครับเนาะนี่ฮะ สวยจัดเลยนะพี่นะ เนื้อสวยจัดเลยนะฮะ ลงรักปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะครับ ร้อนๆแห้งๆแบบนี้เลย อ่ะดูชอบจัดได้พี่400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับพระรอดนะฮะพระรอดนะครับองค์นี้ก็มันหนึบนะพี่นะเนื้อมะขามเปียกนะฮะ นี่ฮะ มันหนึบๆเลยนะครับ เนื้อหาก็ตามภาพเลยนะฮะ สองมันนะพี่นะองค์นี้นะครับเนาะนี่ฮะหูขอเบ็ดนะครับ เส้นน้ำตกนะฮะ โอ้โหเส้นซ้อนสวยด้วยนะครับ ดูข้างนะไม่มีล้มเลยนะฮะเส้นไม่มีล้มเลยนะครับ สวยมากนะฮะเนื้อก็ไปทางมะขามเปียกแล้วนะพี่นะเก่าสวยครับเนี่ยฮะ จัดไปพี่400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับพระสังกัจจายนะครับเนาะพระสังกัจจายนะองค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับเนาะก็ดูทรงแล้วก็น่าจะไปทางวัดขวางนะฮะ นี่ฮะ อ่ะสวยๆเลยนะครับเนาะ ดูชอบก็จัดได้พี่400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นจอบเล็กนะฮะ ได้มา2ชิ้นนะครับเนาะก็ อันนี้ดูความสวยก่อนละกันพี่นะฮะนี่ฮะคมชัดลึกนะครับ ลึกขนาดไหนไปดูนะฮะนี่ฮะซูมให้ดูนะฮะ หูนี่คือแบบตั้งเป็นสันเลยนะพี่นะเนี่ยครับมีตุ่มใต้หูด้วยนะฮะ ครบเลยนะพระองค์นี้ครบเลยนะฮะ เนื้อเก่าและแห้งนะครับเนาะ เก่าแห้งเลยนะฮะปากปิงก็สวยนะครับ ไม่มีเส้นแตกนะฮะ อ่ะสวยเลยนะครับเนาะจัดไปพี่เอา400นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจิ๋วๆบ้างนะฮะ พระปิดตาวัดอนงนะครับเนาะพระปิดตาวัดอนง <coughs> จิ๋วๆนะครับเนาะทรงจิ๋วๆโซนจิ๋วๆบ้างนะครับ จิ๋วๆแต่มีจานนะครับเนาะนี่ฮะ ดูชอบก็จัดนะพี่นะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับหลวงพ่อเดิมนะฮะหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ คอตึงนะครับเนาะเนี่ย โอ้โหนี่แบบเดิมๆเลยนะฮะเนี่ยฮะ โอ้สันแขนติดด้วยนะ อ่ะเอาตามนี้เลยนะพี่นะตามภาพนะครับเนาะ400 บาทนะครับ <coughs> ชิ้นต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งนะฮะอุ้มบาทนะครับเนาะไม่ยัดที่นะพี่นะองค์นี้ไม่ยัดที่นะครับ แต่เก่าแน่นอนฮะดูเนื้อหาก็รู้ครับว่าเก่าเนาะนี่ฮะ เราติดหน้าตาติดดีนะครับเนาะทรงดีนะครับ เส้นดีด้วยนะครับ ไม่แน่ใจที่นะพี่นะเอาเป็นว่าไม่ยัดที่แล้วกันนะครับเนาะขายความเก่าอย่างเดียวเอาไป400นะพี่นะเอา400 บาทนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนาะทรงพิมพ์ก็น่าจะเป็นปี97แหละนะครับผมส่องให้ดูนิดนึงนะฮะเนี่ย ชอบตรงนี้นะพี่นะเส้นคอคือแบบติดชัดมากนะฮะมองเห็นไหมฮะ มองตาเปล่าเห็นเลยนะฮะเนี่ยเส้นคอนะครับติดชัดมากเลยนะฮะ แล้วเนื้อว่านโคตรเก่าฮะแห้งๆเลยนะครับ ดูชอบจัดได้พี่400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อกลวยนะฮะก็สภาพก็จะช้ำๆหน่อยนะฮะเนาะ เนี่ย ได้มาพร้อมตลับแบบนี้นะครับเนาะก็ไปพร้อมตลับแบบนี้แหละนะครับเนาะแห้งๆเก่าๆนะฮะช้ำหน่อยไม่เป็นไรนะพี่นะอ่ะดูชอบจัดไปพี่400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จ <coughs> องค์นี้เป็นวัดเกตนะครับเนาะองค์นี้เป็นวัดเกตนะฮะ ส่องให้ดูเนื้อกันนิดนึงนะครับเนื้อต้องบอกเลยว่ามันมากพี่แล้วดูคราบแป้งฮะ เขาเรียกคราบอะไรนะคราบเหมือนคราบกั่วฮะ คราบไข่นะครับเนาะสวยๆเลยนะฮะแห้งๆเลย เนื้อหามวลสารดีนะพี่นะ นี่ครับ6 ชั้นนะฮะเนี่ย6 ชั้น7 ชั้นเนี่ย7 ชั้นใช่ไหม ตามนี้นะพี่นะขายตามสภาพนะครับ เหลืองๆสวยๆแบบนี้ฮะ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอีกหนึ่งเหรียญนะฮะ องค์นี้เขาบอกรุ่น4นะครับเนาะรุ่น4นะครับเนื้อทองฝาบาทนะ นี่ครับจมูกโด่งๆเลย อ่ะดูชอบก็จัดนะพี่นะ400 บาทนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระปิดตานะฮะองค์นี้พระปิดตาหลวงปู่โตนะครับเนาะหลังยันดวงนะฮะ องค์นี้เหมือนจะมีเส้นเกษาหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยส่องทีนึงละนี่ฮะ มีเส้นเกษานะครับเนาะแล้วก็เนื้อหานิ้วเนื้อค่อนข้างดีเลยนะพี่นะนี่ครับ ฝังตะกรุด1ดอกนะฮะ จัดไปนะพี่นะดูชอบนะครับเนาะเอา400บาทนะครับไปพร้อมตลับนี่แหละนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ ผิวเขาเป็นเขาเรียกอะไรนะงาช้างอ่ะผิวเขาแบบเป็นมุกงาช้างอ่ะเหมือนเคลือบอะไรนะเขาเรียกอ่ะ ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะแต่ส่องเข้าไปนี่เนื้อเป็นเหมือนงาช้างเป็นหินอ่อนเลยนะพี่นะเก่ามากองค์นี้นะครับ เนี่ย สวยเลยนะครับเนาะสวยเลยนะฮะต้องบอกว่าสวยเลย ดูชอบจัดได้พี่ องค์นี้สวยจริงฮะสวยโหดด้วยนะครับเนาะ หลังอ๋อข้างหลังมีภาษาจีนนะครับเนาะข้างหลังมีภาษาจีนนะฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันผมก็เพิ่งจะดูนะครับเนาะข้างหลังเนี่ยดูแต่ข้างหน้ามาเนี่ย ข้างหน้าโคตรมันเลยนะพี่นะ ดูชอบจัดไปแล้วกันนะพี่เนาะเอา400บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ <coughs> หลวงปู่ทวดนะฮะองค์นี้เป็นเตารีดนะครับเนาะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะฮะ เนื้อโลหะนะครับเนาะ หนักอยู่นะพี่นะหนักอยู่นะครับ เนี่ย ดูชอบนะครับเนาะดูชอบก็จัดได้พี่สวยๆเลยนะครับ400บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระสมเด็จนะฮะปางสายญาตินะครับเนาะพระสมเด็จสายญาตินะครับเนี่ย ตามนี้นะฮะ กุก็เขาบอกว่าเป็นกุกัลยาหรือว่ากุอะไรนะบางขุนพรหมหรืออะไรนี่แหละผมไม่แน่ใจนะหรือว่าวัดใหม่นะครับเนาะแต่องค์นี้เขาไม่ได้ตอกหลังนะฮะปกติถ้าเป็นวัดใหม่ผมเคยเจอเขาจะตีกานะ แต่ก็น่าจะใช่นะอาจจะเป็นไปได้ที่แบบหลุดโค้ดมานะครับเนาะ หลุดเขาเรียกอะไรนะหลุดปั๊มตานะฮะเนี่ย พระเก่านะพี่นะแห้งสวยเลยนะครับ ตามนี้นะฮะ400บาท ชิ้นต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับต้องบอกว่าองค์นี้มันจัดพี่นะฮะ มันจัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับ พระแบบนี้นี่ต้องโหคล้องจริงนะพี่นะคล้องนานนะฮะดูฮะ คือคราบไข่คราบจากกันก็เข้าไปเกาะนะผมยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งได้มาแล้วยังไม่ได้ล้างด้วยนะฮะ เนี่ย แล้วเนื้อหาพระโคตรโหดฮะ เนี่ยอ่ะสายหลวงพ่อเงินน่าจะดู รู้เนาะพี่เนาะไม่บิวมากแล้วกันนะครับเนาะเอา400นะพี่นะใครไวใครได้นะครับเนาะ นี่ฮะ มาแบบจัดกันมันๆเลยนะวันนี้นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะยังอยู่ที่หลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นจอบเล็กนะฮะองค์นี้เป็นจอบเล็กนะครับ จริงๆผมพยายามส่องดูละนะครับเนาะเนื้อหาก็ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าก็จะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะพระอยู่ในกรอบนะพี่นะ เนี่ย เนื้อหาเขาแห้งดีนะพี่นะเนื้อหาแห้งดีเส้นลายเขาเรียกอะไรนะเส้นพิมพ์เส้นสังกติอะไรเขาคมนะฮะ เอาตามนี้แหละนะพี่นะเอาไปตามนี้เลยแล้วกันนะฮะ400 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระชัยนะฮะพระชัยเนาะองค์นี้องค์เล็กนะฮะองค์เล็กนะครับเนาะก็หน้าเขาน่าจะไปทางวัดสุทัศน์นะพี่นะหน้าเขาออกจีนๆหน่อย นะฮะ แบบนี้นะครับเนาะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนาะน่าเก็บน่าสะสมนะครับจัดไปพี่400 บาทนะฮะ เอา400 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งเขาเรียกอะไรนะ หน้าเขาเหมือนวัดอะไรนะ วัดบวรนะครับเนาะนี่ฮะหน้าแบบนี้นะฮะ แล้วถือน้ำเต้าก็ทรงแปลกๆแล้วผมไม่เคยเห็นนะน้ำเต้าแบบนี้นะครับเนาะ เอาเป็นไม่ยัดที่แล้วกันนะพี่เนาะเอาเป็นไม่ยัดที่นะครับเนาะนี่ฮะ เนื้อหาดีนะพี่นะเก่าๆเลยนะครับ นี่ฮะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอา400นะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จนะฮะพระสมเด็จ องค์นี้ก็ต้องบอกว่ามันพี่นะมันมากนะครับ แห้งๆเลยนะฮะ ดูเนื้อครับนะผมส่องให้ดูเนื้อช้าๆเลยองค์นี้นะครับโหดจัดพี่ นะฮะ มวลสารโคตรดีครับ อ่ะ400 บาทนะครับเนาะตามสภาพนะฮะทรงน่าจะไปทางสังกตินะพี่นะนี่ฮะแบบนี้เลย นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะ เป็นหลวงพ่อปานนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อปาน ทรงอันนี้เขาขี่อะไรนะ สาลิกานะฮะสาลิกานะครับเนาะเนื้อแห้งๆมันๆหนึบๆแบบนี้ฮะ นี่นะครับเนาะตามสภาพนี้เลยนะฮะ จุกยังอยู่นะพี่นะนี่ครับจุกยังอยู่นะฮะ ส่องให้ดูจุกด้วยนะครับเนาะ นี่จุกนี่มีมวลสารด้วยนะพี่นะพวกนี้นะฮะ เนื้อหาเขาดีมากพี่นะครับ ดูชอบจัดได้นะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ พระ ปิดตานะครับพระปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะก็น่าจะเป็นทางสายใต้นะพี่นะ นี่ฮะ พระปิดตาสายใต้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ ดูชอบก็จัดนะพี่นะ400 บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่ฮะ เนื้อหามันๆนะพี่นะเนื้ออันนี้เป็นอ๋อนี่เกจจรดซุ้มนะครับเนาะเนื้อหาดีนะพี่นะ เนื้อหาเขาค่อนข้างดีเลยนะฮะ นี่ฮะ อ่ะเลี่ยมนะพี่นะองค์นี้เลี่ยมนะครับ จัดได้พี่นะฮะ400 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปนะครับ พระนางพญานะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงลงรักปิดทองนะครับเนาะผมต้องให้ส่องให้ดูแบบนี้หรือเปล่านะฮะเนี่ย รักเขาเริ่มร่อนแล้วนะครับเนาะเริ่มร่อนแล้วนะฮะแต่ว่าเนื้อผ้าข้างในโอ้โหผมบอกเลยว่าดีมากฮะ รักไม่หนามากนะพี่นะรักไม่หนามากแต่ว่าทองเนี่ยโคตรหนาเลยฮะเนี่ย น่าจะลงทองมาเต็มองค์นะแบบนี้นะครับ นี่สวยมากพี่ อ่ะใครชอบสายลงรักปิดทองนะต้องจัดแล้วนะฮะแบบนี้นะครับเนาะเนี่ย รักร่อนๆแห้งๆแบบนี้นะครับเนาะเข่าตรงนะพี่นะเข่าตรงนะครับเนาะ อ่ะ400 บาทพอวันนี้นะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเนาะเป็นรูปถ่ายนะฮะรูปถ่ายหลวงพ่อกล้วยนะครับเนี่ยผมซูมให้ดู ออกนิดนึงนะครับเนาะน่าจะมองเห็น นะครับเป็นรูปถ่ายของพ่อกล้วยนะฮะมาได้มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้เขามีตาวัดนะฮะเขามีตาวัดแล้วก็รูปถ่ายนะอันนี้ผมไม่แน่ใจปีนะครับเนาะ อ่ะเขาบอกรูปพ่อกลวยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกปีอยู่แล้วนะฮะจัดไปนะพี่นะใครดูชอบนะครับใครอยากได้นะ เอาพิเศษเลยนะพี่นะเอาไป400นะครับเนาะส่งยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าผมจะพยายามแพ็คให้มันดีแล้วกันนะฮะเนาะเป็นกระจกนะฮะเป็นกรอบกระจกนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยไม้ก็เก่านะพี่นะเอา400พอวันนี้นะครับเนาะก็จบแล้วนะพี่นะวันนี้นะครับเนาะชอบชิ้นไหนยังไงนะฮะสนใจอะไรก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่ผ่านไลน์แอดนี้นะครับเนาะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0919285535 นะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยครับผมสวัสดีครับ